เทศบาลนครแม่สอดร่วมกับเจ้าหน้าที่ด่านกักกันสัตว์จังหวัดตากออกทำการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครแม่สอดค่ะ
ที่บริเวณอาคารเรียนของโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครแม่สอด ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละคร นายกเทศมนตรีนครแม่สอด สั่งการให้นายพีระวงหมอผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลนครแม่สอด เข้าสังเกตการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ร่วมกับเจ้าหน้าที่ด่านกักกันสัตว์จังหวัดตาก ได้นำกำลังคนพร้อมรถยนต์ ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยมีนายเจริญโกศิยาภรณ์ รองผู้อำนวยการรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครแม่สอด พร้อมด้วยคณะครูร่วมให้การต้อนรับ ทั้งยังได้พูดคุยสอบถามถึงปัญหา ความต้องการของโรงเรียนกีฬา ความพร้อมของการเปิดเทอมและจำนวนนักเรียน ที่ทางโรงเรียนกีฬาสามารถรับได้ เพื่อนำข้อมูลที่ได้รับไปพิจารณาในการพัฒนา และปรับปรุงโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครแม่สอด ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป